ทักทายสบายดีกันจ้าพี่น้อง ยามเช้า ป้าโถข้าวเหลือเฮือนพี่น้องจะได้ออกมาไว้ทางนอก สะออนเขาเด้ได้เขา หลักร้อย ปีหน้าเฮาก็จะ เฮ็ดคือกันพี่น้อง คันอยู่ดีมีแฮง คันบ่อยู่ดีมีแฮงคันสุขภาพบ่ให้เฮ็ดบ่ได้และคือปีนี้แหละพี่น้อง แล้วข้าวแล้วน้ำ เอางัวออกผูก ยามเช้าๆโอ้อีดำพีขึ้นมาแหละ แยงงามงามพี่น้องเอ้ย หางมันใหญ่ ปีหน้าได้ลูกเด้อลูกเด้อเด้พอ อีป้อง มึงหัน ลูกสองแล้ว อีดำตุ้ยเนาะเฮ้ยเนาะ พี่ขึ้นมาแล้วเนาะ พี่ขึ้นมาแล้วก็หางมักใหญ่ขึ้นมาอีก เบิ่งแต่แป้นขามันดีกว่า เงาหางพี่น้องงัวต้องเบิ่งอยู่เงาหาง เขาสิไปตัด อันเขาเขา แยงอยู่ได้อีดำอยู่ได้ แต่จ้อยก็สิเอางัวออกยามเช้าพี่น้อง บักเทิกนะกา อันนั้นคือกันได้บักเทิก ยิงแม่ตื่นมาหดเครื่องปลูกของพัง โอ้ยบ่ได้ไปไสแหละพี่น้อง อยู่แต่ในนาแหล้วบัดนี้สุมตากข้าว มีมีข้าวบ่แห้งพร้อมเลย โอ้ขยะข่อยทางนี้ ยังย่างอยู่เนาะ ตาจ่อยเอางัวออกยามมื้อเช้า โอ้ยสะออนอีดำเนี่ยมันพีขึ้นมาแล้ว ว่าหันมันอันลูกมันยังกินนมอยู่ได้อามานะ มันลูกมันเขา ไปเฮ็ดเวียกแหละ มะฮุงก็ได้กินสุกหลายหมาก็ได้มะฮุงน่ะได้ โอ้ทางนั้น ทางนั้นปั่นข้าว แต่เช้าพู้แต่ดึกๆพู้ แต่ทันเราได้ลุกแต่เราได้ลุกมานอนพู้ หากคือเสียงรถเงียบลงรถตายบ่ ชมบรรยากาศถ่าได้เพียงเด้อ บ่ฮู้ว่าสิมีคลิปหยังให้เบิ่งให้ชม ติดตามไปเรื่อยๆนะจ๊ะพี่น้อง กองเฟืองบักใหญ่เลย บักเทิกนี่ก็ตืดคือกันได้บักเทิกนี่ก็ได้ บักบุญคำนี่ก็ได้ ผู้ มันก็บักใหญ่ได้มันจนโป่งเขาพี่น้อง สุมตากเขา เขาบ่แห้ง เส ย่างไปเบิ่งเขาจะปั่นเขาเหาะแถวใกล้เนาะพี่น้อง หน้าติดกันนี่เขาเจ้าอันปั่นเขา รถแค้นบ่คือปิดช่อง คือปิดอันอันนั้นแหละ ท้องฟ้าพี่น้องป๊าดโธ่ รถไผเนาะมันปั่นแต่เช้าเลย โอ๊ยจะแม่นเห่าเนาะ เออต้มไก่ต้มกาพร้อมได้พี่น้อง สงสัยสิได้ไปแวะเขาไปกินต้มไก่นำเขาเจ้าแล้วแหละ มาเบิ่งหมูพ่อใหญ่เขียวฮอดใส่แล้ว เออหน่อไม้ก็มีมีอันมีหลายพอได้แกงอยู่ไดแต่ว่า อืม
เป็ดน้อยบ่แล้ว
บ่แล้วจักโตแล้วน่ะ
โอเคได้โตแล้ว
อืมอืมพี่น้องเป็ดบ่แล้วของกูคือยังบ่ซ้ำอยู่ซะสุม
ฮะ
ของกูคือยังบ่ซ้ำ
อ้าวเป็ดผูท่านออกไปซ้ำเนาะ
ปล่อยมาซ้ำทอดพี่น้องปาโทเป็ดอันสีดน้ำที่ไหนเด้อสุมเด้อหดตลอดรถเกลือหมูนะอ่าโทพี่น้องผู้ข้างในผู้หากตาจ้อยบ่มีเวลามาเอาดินมาถมมันมันอันไก่สะเป็ดแหบหากมันเบิดแล้วผู้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาหาทางลงพี่น้องก็นั่นก็ออกคือกันให้พวกโฮให้พวกเกลือหมูมาหดเอาหดให้กระเทินเขาเกลือหมูแหละเขาเอาน่ะเลยอยากเด้เป็ดเฮาก็ยังเก้าโตพี่น้องบ่ทันไข่ซ้ำเขาได้อีกแล้วเด้น่ะเป็ดกะสิได้ขอนำเขาคืออันอันนั้นอีกแล้วมักบวบอีแม่เก็บเมื่อวานนี้กระต้าหนึ่งพากันหนึ่งจำแจ่วป้าหน่อไม้เฮาออกหลายอีหลีหมูตะเขียวอีกเช้าปลายมือได้ขายรุ่นนี้ตัวได้ใหม่วางเอาเมื่ออันวางมืออันลุงเสียนั่นตายเบิดพี่น้องแม่บ่มีน้ำนมให้ตายเบิดเลยรุ่นน่ะสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดเอ็ดโตเราสิได้หลายเติบเลยหะเนาะ
เขาตัดตัด
เออเขาตัดรถพันรถน้อยบัดนี้เอาตัวนี้มันคือเกิดเพี้ยแบบสิวะฮู้เกิดเพี้ยเบิดเลยมะหน่อไม้ขึ้นไปนะเกิดเพี้ยเบิดเลยเอายังใส่เด้บัดนี้โอ้ยจะเป็นห้องเด้มามันเกิดเพี้ยเลยพี่น้องตัวนี้ มันเกิดเพี้ยแล้ว โอ้ยเห็นได้วะ เอายังใส่สุ่มมันเกิดเพี้ยนี่ มันเกิดเพี้ยนี่เอายังใส่
เที่ยก็เอายาแล้ว พ่อกินมัน ขาไก่
ขาไก่ยังวะ สองโตผัว ห่วยคนงะคนหลายเฮ้ย กรณีของเฮานั้น เป็ดนะยังบ่ไข่ยังบ่มีเป็ดผูพี่น้องยังบ่มีเป็ดผู อืมหน่อไม้ข่อยสร้างลางอยู่เลย ไปใส่ต่อพี่น้อง สองสี่หกแปด เก้า เก้าโตทั้งตัวนี้ เอาตัวนี้กับเป็ดผูยัง แต่ว่ามันยังอ่อนได้นี่พี่น้อง สองสี่หกแปด ถ้ากิน เขาก็หมูแล้วเขาก็เกลือเลย มีตัวงามๆพี่น้องเอ้ย
สองตัวเลยเนาะ
เออไปผูสองตัว ตัวนั้นกับผูคือกันกลัวตัวขาวน่ะ เป็นแม่ปะ มีตัวงามๆสะออนเด้พี่น้อง นั่นนี่เขาเลี้ยงง่ายแล้วก็สะออน บ่อยากอัน ฮอดบ่อยากขายบ่อยากกิน หากอยากอยู่ได้แหละ สิกินอยู่ทางกินน่ะ สิเลี้ยงไว้หลายๆแต่จ้อยว่าสิให้อัน แต่จ้อยอยากเลี้ยงไว้หลายๆให้มันออกแม่แพร่ลูก เพิ่นว่า ความพันเพิ่นนั่น ให้มันเป็นฟาร์ม เฮ็ดแบบหลายๆหั้นนะพี่น้องแล้วก็จั่งขาย ให้มันได้หลายจั่งขายว่าสิซะ ข้าวตัด มันเพืองมันหลายพี่น้องมันก็เลยปั่นยาก รถพัดรถน้อยคันรถใหญ่คือว่านนี่ไคอยู่ โอ้ยจะแม่นฮ้องเนาะ โอ้ต้มไก่สองโตพู้น สงสัยสิได้มาอัน ผากท้องอยู่พี้แหล้วสิมาเฮ็ดอิหยังวะสิคือๆแหน่บ่ บ่เบิ่งประโยชน์ข้าวซอยซะบ่นี่พอได้มากินต้มไก่ก็ได้วะ <laughs> ป๊าหน่อไม้ฮะเป็นเพี้ยตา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 ย จะได้อำลาพระจากเด้อจ้าพี่น้อง พบกันอีกคลิปใหม่จ้าฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องอย่าลืมเด้อเข้าไปกดติดตามช่องครูโน่กับเบาจ้อยให้แน่พี่น้องฝากแล้วก็ฝากอีกฝากเรื่อยๆไปเด้อพี่น้อง ย่างบ่วงรถเลยเนาะ ฝากเรื่อยๆไปจนกว่าสิผ่านผ่านแล้วก็ฝากอีกพี่น้อง เข้าไปเบิ่งไปชมแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแหน่เด้อ ขอบคุณขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็สิได้อำลาพระจากแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามเช้าๆเป็น <laughs> ส่วนหลายก็สิได้ถ่ายอันคลิปกินคลิปอ่า เลาะเบิ่งบรรยากาศยามเช้ายามแลงนี่แหละโอ้พี่น้องเอ้ย เบิดฤดูการเกี่ยวข้าวแล้วเด้ตัวเองเกี่ยวแล้วแหละ สิเป็นคลิปหยังก็ฝาก เบิ่งฝากชม อย่าลืมเด้อชมคลิปเฮาจนต้นจนจบบ่ข้ามโฆษณาเพื่อเพิ่มรายได้ให้เฮาแหน่พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย